ค่ะมักจะมีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีเสียงสะท้อนออกมาว่าตอนนี้การบริหารงานของรัฐบาลเป็นอย่างไรบ้างคราวนี้เป็นเรื่องของแรงกดดันค่ะที่มีต่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ามีสาเหตุมาจากอะไรและใครที่ทำให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะคะโดยสวนดุสิตโพลค่ะมีหลายปัญหาที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมจำนวนตัวอย่างของประชาชน
อืม ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
คนนะคะจากการสำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาสอบถามถึงผลงานและสิ่งที่ประชาชนอยากจะเห็นจากรัฐบาลในยุคคอสช.เพราะว่าปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่สามแล้วนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
เริ่มต้นจากการบริหารประเทศแล้วก็การเข้ามาควบคุมการปกครองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะประเด็นแรกๆเลยนะคะก็คือ ห้า เรื่องที่ประชาชนคิดว่าอะไรเป็นกระแสกดดันการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขณะนี้ไล่เลียงตั้งแต่อันดับแรกเลยค่ะก็คือเรื่องการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ดำเนินคดีทางการเมือง แปดสิบสามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะนี่เป็นประเด็นที่หนึ่งค่ะส่วนประเด็นที่สองก็คือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจค่ะของชีพสูงเรื่องปัญหาการว่างงานนะคะเป็นประเด็นที่ประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญ แปดสิบสองจุดหกศูนย์ ค่ะส่วนอันดับที่สามก็คือการวิพากษ์วิจารณ์โจมตีกดดันรัฐบาลจากบุคคลต่างๆ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สาม ค่ะส่วนอันดับที่สี่นะคะการร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็การจัดการเลือกตั้งค่ะ หกสิบหกจุดสองสาม ค่ะแล้วก็อันดับที่ห้านะคะก็คือเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมนั่นเองค่ะ
เป็นประเด็นร้อนๆทั้งนั้นเลยค่ะในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปัญหาน้ำท่วมต่างๆแต่สาเหตุค่ะที่บอกว่ามีผลต่อแรงกดดันของรัฐบาลชุดนี้นะคะ ประชาชนมองค่ะว่าสาเหตุอันดับหนึ่งนะคะที่เห็นเลยค่ะก็คือรัฐบาลมาจากการทำรัฐประหารค่ะสูงถึง เจ็ดสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสองนะคะก็คือยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ค่ะ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับสามนะคะมีการเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้อง หกสิบเจ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันดับสี่นะคะคือมีการสร้างข่าวบิดเบือน หกสิบสี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะพอสอบถามต่อไปว่าใครหรือว่ากลุ่มใดสร้างกระแสกดดันรัฐบาลประชาชนตอบเลยนะคะว่าอันดับหนึ่งที่มาเลยค่ะก็คือนักการเมือง
ค่ะเขา
เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสองนะคะคือกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการทำงานของรัฐบาล เจ็ดสิบจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสามประชาชนที่รับความเดือดร้อนก็คือทั้งเกษตรกรชาวนานะคะ หกสิบสามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ผู้เสียผลประโยชน์ค่ะ หกสิบเอ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ และก็สื่อมวลชนรวมทั้งนักวิชาการด้วยอยู่อันดับห้าอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะเห็นปัญหาหลักๆนะคะที่ประชาชนมองต่อการบริหารงานของรัฐบาลในปัจจุบันค่ะกระแสกดดันที่เกิดขึ้นแต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้มีความคิดความเห็นว่าจะไปกระทบกับเรื่องความมั่นคงหรือว่าการบริหารประเทศในภาพใหญ่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เขายังมองว่ารัฐบาลยังสามารถดูแลสถานการณ์บ้านเมืองได้ดีแล้วก็ไม่มีการชุมนุมประท้วงหรือว่าสร้างความวุ่นวายเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อาจจะเพราะว่ามีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในหลายๆเรื่องนะคะมาแก้ไขปัญหาและก็สามารถแก้ไขปัญหาได้รวดเร็ว
ค่ะ